สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพามาดูโคกหนองนาสไตล์ของขันไชยฟาร์มครับ พื้นที่ ประมาณ3ไร่ ปลูกกาแฟเป็นพืชหลัก มาดูแหล่งน้ำของเรานะครับ แหล่งน้ำตรงนี้เป็นผืนนาเก่า ขุดเป็นสระน้ำเก็บน้ำ โดยน้ำ ฝนที่มาโดยตามร่องห้วยนะครับ ก็มาเก็บไว้ ในสระแห่งนี้ความลึกประมาณ 3 เมตรกว่าๆนะครับผม ตรงนี้ก็เป็นผืนนาเดิมโดยเอาดินทองสระมาถมแล้วก็ ทำเป็นสวนครับปลูกมะเขือ เถียงนาก็ มีโครงการว่าจะ วางแผนไว้ ประมาณ ปลายปีครับจะทำใหม่ครับ สร้างห้องน้ำก่อน ห้องน้ำก็ทนทานนะครับเป็นห้องเก็บของด้วย ส่วนด้านล่างเป็นที่นาครับ ที่นากับ สวนครัว ปลูกพริกกับถั่วนะครับข้าวโพด มีลำไยมีลิ้นจี่มีมะม่วง แล้วก็ นี่เป็นผักหวานป่าครับเพิ่งลงเมล็ดไป ตอน มิถุนาที่ผ่านมา นี่ครับต้นผักหวานป่า เพาะด้วยเมล็ดนะครับ ต้นไม้ที่ตัดไว้สำหรับเลื่อยทำ เถียงนาครับทำห้างครับภาษาเหนือเรียกว่าห้าง ห้างนานี่เป็นกาแฟ ปีนี้เพิ่งตัดแต่งกิ่งทำเสาใหม่ครับ นี่ก็ทำสาวเพิ่งจะออกปีแรก พาชมวิวจากด้านบนครับ นี่จะพาดูเส้นทางของน้ำไหลนะครับ น้ำฝนที่ เก็บไว้ในสระ ก็จะมีลำร่องห้วยตรงนั้น ลงไปที่ต้น ไผ่นะครับ ไผ่ข้าวหลาม แล้วก็ ห้วยล่องห้วยด้านบนลงมา ไปจบกันครับ แล้วก็จะมาลงมาที่ สระน้ำตรงนั้นครับ กาแฟ โรบัสต้า นี่ครับแหล่งน้ำที่เก็บไว้ สำหรับใช้ ช่วงฤดูแล้งครับ คลิปนี้ก็ขอแนะนำเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ คลิปหน้ามาเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ